โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีนครปฐมเป็นขบวนรถพิเศษชานเมือง เลขที่ 1116 ต้นทางจากสถานีนครปฐมปลายทางสถานีธนบุรี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนครปฐมกับซีรีส์ปิดเทอมเล็ก หัวใจวุ่นรถไฟ บรรยากาศเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกจ2681นครปฐมช่วยขยับรถหน่อยนะคะ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกจ2681นครปฐมเจ้าของรถช่วยขยับรถหน่อยนะคะ
ขบวน 1115 ธนบุรีนครปฐมเป็นขบวนรถช่วยโดยสารพิเศษฟีดเดอร์ สายสีแดง กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟนครปฐมแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่ง ในชานชาลาที่ 2 ซึ่งแอดมินก็จะนั่งขบวนฟีดเดอร์นะครับ เข้าธนบุรี 1116 และ 117 มาแล้วนะครับฟีดเดอร์ของเรา วันนี้มาแค่2ตู้นะครับขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามและติดตามใน EP ต่อไป สวัสดีครับ